เขานอนพักผ่อนเนี่ยนอนไม่พอมา3อาทิตย์ค่ะคุณหมอร่างกายรู้สึกว่าล้ามากตอนนี้นะคะปรับแล้วนะคะเป็นนอนไวขึ้นนอนเยอะขึ้น7ชั่วโมงเนี่ยนะคะวันหนึ่งแต่ว่าอาการเนี่ยมันหายช้าค่ะคือมันยังล้าอยู่เขาบอกว่าอีกนานไหมมันถึงจะหาย
จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องนอนอย่างเดียวแล้วค่ะอาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยนะคะ ถ้าเรายังรู้สึกอ่อนเพลีย <laughs> ก็พบแพทย์เลยนะคะเพื่อตรวจหาโรคภัยไข้เจ็บชวลีเจอคนไข้เนี่ยนะคะ อ่อนเพลีย นะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองเครียด
อืม
นะคะแล้วก็ มาตรวจเป็นเบาหวานค่ะ น้ำตาลตั้ง 300-400เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อย่าคิดเองว่าตัวเองจะไม่เป็นอะไรนะคะก็เดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะ NCD หรือ Non Communicable Disease เนี่ยโรคไม่ติดต่อนะคะเจอเยอะเลยเบาหวานความดันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลายคนก็แปลกมากน้องต่างกลัวการกินยา
อืม
ไม่กินยาก็บอกว่ายาก็เหมือนกับ อย่างเช่นเบาหวานกลัวกินแล้วตับไตพังบอกคุณส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นโรคเบาหวานเนี่ยตับไตพังนะแต่ยานี้ไม่ทำให้ตับไตพังนะคะแล้วก็บางคนต้องกินตลอดชีวิตเลยเหรอโอ้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็
ค่ะ <chuckles>
เราขาดอะไรไปเราก็เติมสิ่งนั้นไปซึ่งมันไม่ได้เป็นพิษต่อร่างกายก็สามารถกินไปได้อายุ
ค่ะ
60-70 นี่ไม่มีใครไม่มีโรคเลยนะคะน้องต่าง
อืม
เพียงแต่บางคนไม่ไปค้นหาเท่านั้นเองแล้วถ้าเป็นโรคอย่างเช่นความดันเจอเยอะมากความดันโลหิตสูงอันนี้ก็รับประทานยากันไปดีกว่าเกิดสโตรกนะคะเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบในสมองอันนี้ก็จะมีอันตรายมีอัมพาตนะคะมีติดเตียงได้
ค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร